อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะของชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีหนองจิกสีค่ะ เป็นกิจกรรมการทำไข่เค็มเนาะเดี๋ยวมาพบกับพี่ผู้ประกอบการนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพี่แนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ชื่อจิรัชยา ฉิมบุรีนะคะ
ผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้างคะ หลังจากที่เราปั้นกันออกมาแล้วนะคะ ได้เป็นไข่หน้าตาสวยๆแบบนี้เนาะต้องทิ้งไว้ประมาณกี่วันนะคะ
ก็ถ้าจะไปทอดไข่ดาวก็ประมาณ 5-7 วันน่ะค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าชอบความเค็มมากเค็มน้อยแค่ไหนเนาะ
ก็ทอดได้แล้ว ใช่ค่ะ
แล้วก็นี่ด้านในนะคะผ่าออกมาแล้วก็จะมีสีสันสวยงามแบบนี้นี่เอง
ตัวนี้ก็คือจะมาต้มได้ก็ประมาณ 10-12 วันค่ะ
อาค่ะ
ก็จะต้มได้
ค่ะ
ถ้าหลังจากนั้นถ้าเราไม่ชอบกลัวมันจะเค็มเกินเราก็ เอาล้างค่ะล้างตัวสมุนไพรเนี่ยออกแล้วก็เก็บแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ
ค่ะถ้าเกิดมีคุณผู้ชมค่ะสนใจอยากมาเรียนรู้ขั้นตอนการทำไข่เค็มต้องติดต่อที่เบอร์อะไรคะ
เบอร์โทรศัพท์นะคะ 093-919-5424 ค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ โทรมาสอบถามติดต่อดูข้อมูลจากพี่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ